ศาลเจ้านี่คืออะไรคะ
ศาลเจ้าที่เขานับถืออะ
อ๋อศาลเจ้าที่เขานับถือในหมู่บ้านโยเดีย
หมู่บ้านโยเดียครับผม
ในหมู่บ้านโยเดียแล้วก็เราก็จะเห็นบรรยากาศของ น้ำนี่
เป็นแม่น้ำ
เราจะเห็นคูน้ำนะคะคูน้ำเนี่ยนะคะเป็นคูน้ำที่ขุดขึ้นมาหรือว่าเป็นคูน้ำที่
ครับผม ครับผมขุดขึ้นมาครับผม
มันมีอยู่แล้วคะ
ขุดขึ้นมาครับผม
อ๋อเป็นคูน้ำที่ขุดขึ้นมานะคะแล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะคะจะเห็นว่าสะพานนี้นะคะจะเป็นสะพานตอนที่ภาคแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ตอนที่พระองค์ดำเล็กๆอยู่แล้วก็มาบวช
ใช่
นะคะมาบวชเป็นเณรแล้วก็จะมีลูกน้องอยู่คนนึง
ใช่ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มาที่แบบวิ่งวิ่งกันตรงสะพานตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม
เจดีย์ชเวดากอง
ใช่
นะคะซึ่งเป็นเจดีย์จากประเทศพม่านะคะ
ครับผม
อันนี้จำลองขึ้นมานะคะเขาบอกว่าข้างในเป็นโครงเหล็กค่ะ
ครับ ด้านนอกเราสร้างด้วยโฟมนะครับพ่นปูนซีเมนต์ลงทับกับ
ถ้าใครที่เคยไปพม่านะคะจะเห็นว่าเราย่อส่วนได้แบบเหมือนเด๊ะๆเลยค่ะเหมือนมากเลยค่ะ แบบไม่ต้องไปพม่าเลยนะคะ ก็มาที่นี่และที่เห็นข้างหน้านะคะคือวัดของมหาเถรคันช่องค่ะ ที่นี่นะคะก็ภายในกุฏิของมหาเถรคันช่องในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็จะมีมัคคุเทศก์พิเศษนะคะบรรยายอยู่ในจอทีวีนะคะคือคุณสรพงษ์ชาตรีก็จะพูดถึงประวัติของกุฏิวัด มหาเถรคันช่องค่ะ ก็ยังมีร่องรอยเรื่องราวอยู่นะคะแล้วก็จะมีภาพ ในจอทีวีให้เห็นนะคะว่าแต่ละสถานที่นั้นเป็นยังไง อันนั้นคือภาพในจอทีวี
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นมัคคุเทศก์พิเศษค่ะ
ผมสรพงษ์ชาตรี รับบทเป็นพระมหาเถรคันฉ่อง ในภาพยนตร์เรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับผม พระองค์ต้องทรง
โอ้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะแหมบางทีเราเห็นว่าโอ้โหเหล็กนี่เส้นเบอร์เฮ่งเล่งเลยโซ่นะคะจริงๆแล้วเป็นโฟมนะคะแล้วก็ ใช้สีใช้ ซีเมนต์นะคะพ่นก่อนแล้วก็สีทับแหมแล้วก็มีสนิมเหมือนของจริงมากแต่จริงๆแล้วเบาหวงเลยค่ะ เอาละค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราจะเข้าไปในเมืองพม่าแล้วค่ะ
พระเทวมาแล้วให้เหมือนคล้ายๆเด็กขาดนะครับ ก็ด้านในก็ตั้งด้วยโครงเหล็กนะครับ
อ๋อ อันในก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นโฟม
โฟมครับแล้วก็พ่นปูนซีเมนต์ลงทับไปแล้วลงลวดลายเลยครับผม
พ่นซีเมนต์ทับแล้วก็ลงลวดลายค่ะ
ครับผม
คือสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกนะคะว่าเวลาเรามาชมสถานที่เนี่ยบางทีคนเนี่ยอยากจะรู้ข้างในเป็นอะไรก็ไปล้วงแคะแกะเกานะคะเพื่อจะเห็นว่าเอ๊ะที่เขาอธิบายว่าเป็นโฟมจริงไหมนะคะแล้วก็ผลสุดท้ายนะคะเราก็จะเห็นร่องรอยของความเสียหายนะคะเวลาคนทีหลังมาดูก็ ไม่ได้ดูของที่มันอยู่ในสภาพที่ดีๆนะคะ บางที่เนี่ยจะมีรอยเป็นแบบเป็นรูลึกเลยนะคะ มัคคุเทศก์ขาข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ มีเนนมานั่งนี่เนนจริงหรือเนนจะเข้าฉากหนังคะ
เน้นจริงครับผม
อ๋อแบบเนนมาทัศนศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่เข้ามาชม
อ๋อไม่ใช่เนนที่จะมาถ่ายภาพยนตร์นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ไม่มีการถ่ายภาพยนตร์นะคะ แต่เห็นบอกว่าอีกวันสองวันเนี่ยก็จะมีถ่ายในตอนที่3นะคะ จะเป็นตอนที่พระนเรศนั้นไปซุ่มดู นะคะ ทางภาคเหนือชาวเหนือนะคะว่ามีการเตรียมการที่จะ รบอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากรู้นะคะว่าแหมมันเป็นอะไรเป็นโฟมก็ไปล้วงแคะแกะเกานะคะ ออกมาเนี่ยก็จะเสียหายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยดูแต่ตานะคะ ให้เห็นถึงความสวยงาม เห็นถึงความประณีต เราก็จะเห็นลวดลายอย่างชัดเจนนะคะ เวลาดูจากภาพยนตร์เนี่ยเราจะไม่เห็นรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเรามาดูของจริงเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ใช้มีแบบนะคะ แล้วก็ใช้สีพ่นไปเหมือนกับเราเวลาเราสกรีนเสื้อหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แต่บางทีคนที่ช่างรู้ช่างอยากจะรู้นะคะ ก็ล้วงค่ะ แคะค่ะ ให้ดูว่าเอ๊ะที่เขาบอกเป็นโฟมข้างในอะโฟมจริงไหม เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเสียหายก็อยากจะเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เวลามาเที่ยวชมสถานที่อย่างนี้นะคะ เราก็ ต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ชมแล้วก็จะได้ชมภาพที่สวยงามเหมือนกัน
และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่มีอยู่ในตัวของพระราชมนูด้วยค่ะ
ที่เห็นนี้นะคะคือภายในคุกที่เลอขินนะคะโดนต้องขังคุกแล้วก็บุญทิ้งนะคะ นึกชื่อได้แล้วบุญทิ้งหรือพระราชมนูนะคะ ก็ได้มาช่วยเลอขิงในคุก แล้วก็ภายในนี้นะคะก็จะมีภาพวิดีทัศน์นะคะ บรรยายด้วยนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ
และสถานที่แห่งนี้ก็คือคุกใต้ดินซึ่งใช้เป็นที่คุมขังเชลยที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้านันทบุเรงที่ทรงขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าบุเรงนองค่ะ
แล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราเห็นว่าเหมือนเป็นหินนี่นะคะ ก็เป็นความสามารถของคนไทยเลยนะคะในการตกแต่ง จริงๆแล้วก็คือโฟมนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างคุกใต้ดินแห่งนี้
แล้วก็ มีการสลักสลา
ทั้งประตูกั้น และกรงเหล็กต่างๆจะต้องทำจากเหล็กกล้า
เหมือนเลยนะคะเหมือนหินมากเลยนะคะ
เพื่อให้ดูแข็งแรง สมกับความเป็นคุกที่คุมขังจึงต้องคัดสรรช่างฝีมือเพื่อออกแบบและค้นหาวัสดุทดแทน ซึ่งทำจากโฟมและปูน จากนั้นช่างจึงเพ้นสี ให้ดูเป็นลูกกรงและประตูเหล็กกล้า อย่างที่เราได้เห็นอยู่นี่ครับ
การเตรียมงานในฉากนี้เป็นไปอย่างพิถีพิถันทุกๆขั้นตอนนะคะ เพื่อต้องการจะสื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความทุกข์ทรมานของประชาชนในยามที่บ้านเมืองมีศึกสงคราม และความทุกข์ทรมานของชนชาติซึ่งไร้เอกราช และไม่มีแม้แผ่นดินจะเหยียบยืน อีกทั้งยังไร้ซึ่งความภูมิใจและศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ ต้องมาถูกกักขังทรมานเยี่ยงสัตว์ค่ะ
รวมไปถึงการบุกเข้ามาช่วยเหลือเลอคิน และชาวเมืองคังของพระราชมนู ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละ ด้วยความรักที่มีต่อเลอขินและเมตตาที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ แม้ต่างเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ก็ยังสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงบทบาท และความสำคัญของความสามัคคีของคนในชาติ ซึ่งจะส่งผลให้แผ่นดินของเรามีความมั่นคง เป็นปึกแผ่นยืนนาน ไปจนตราบชั่วลูกชั่วหลานครับ
เพชรมหาปราสาทครับทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เป็นสถานที่พระราชการนะครับ
ค่ะสรรเพชรนี่คือสรรเพชรมหาปราสาทสถานที่ว่าราชการ
ส่วน ครับผม ครับ
ของฝ่ายไทยถูกไหมคะ
ของไทยครับ
ของไทยอันนี้ของไทยศิลปะของไทย
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่ฉัตร9ชั้นที่อยู่ตรงบัลลังก์ตรงกลางสีขาว
อ๋อค่ะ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 
เรียกว่าพระมหาเศวตฉัตรนะครับ
พระมหาเศวตฉัตร
ครับเป็นฉัตร9ชั้นของพระมหากษัตริย์
สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมคะคุณพี่คะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีแบบ
ทานโทษนะคะคุณพี่นั่นอยู่ฝ่ายไหนของที่นี่คะ
จะเป็นหน่วยฝ่าย พระกุเทศนะครับแต่ตอนที่ถ่ายทำหนังก็จะอยู่เป็นสโตร์
อ๋อ
อุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมดดูแลทั้งหม้ด
โอ ค่ะค่ะค่ะโหรายละเอียดนี่แหมชัดเจนมากเลยนะคะเนี่ย
ครับอันนี้เราจำลองมา
เออ
เหมือนเลยนะครับ
ค่ะ
ตามข้อมูล
อยากจะเรียนถามคุณพี่หน่อยค่ะว่าแล้วช่างที่มาทำการประดิษฐ์ประดอยหรือออกแบบก่อสร้างนี่ไทยหมดเลยไหมคะ
ในส่วนของไทยจะเป็นไทยหมดเลยครับ
ค่ะอ่าค่ะ
นะครับแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์พม่า เราได้หนังสือได้รูปแบบและในบางส่วนเริ่มต้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของพม่าเขามาดูในบางส่วนในการก่อสร้าง
ค่ะ หมายถึงตัวเราก็ไปที่ประเทศพม่าด้วย
ไปดูด้วยครับท่านมีไปสืบค้นมาด้วย
ไปดูด้วย ค่ะแล้วถ้าเป็นถ่ายของไทยหรือว่าการออกแบบของไทยนี่ก็จะเป็นช่างไทย
ช่างไทยครับ
ค่ะช่างไทย
ในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นช่างไทยทั้งหมด
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าเราได้อย่างของพม่าเราได้รูปแบบก็คือมีหนังสือมีรูปภาพ
อ๋อค่ะ
แล้วไปดูจากของจริงนะครับ
ค่ะ
ส่วนของไทยเราก็ได้สืบค้นของไทยจริงๆอยู่แล้วนะครับ
แล้ว ค่ะสืบค้นของไทยนะคะเอ่ม